ปุ่มซ้ายสุด ปุ่มนี้เป็นการกดบ่อยกดตรวจเช็คได้ทุกครั้ง ปุ่มสำคัญอย่าลืม เสียงบรรยายอัตโนมัติเวลาเราจิ้มเข้าไป ระบบจะขึ้นแถบสีเขียวมา เพื่อให้เราเริ่มดำเนินการตามระบบต่อไป กดเริ่มต้นปึ๊บระบบก็จะรันปื๊ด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 ให้ และไอโยกมานิดหนึ่งให้ขึ้นแถบสีขาวที่หน้าจอ พอขึ้นเสร็จน่ะ เราก็จิ้มสไตล์ต่อไปจิ้มจิ้มเลือกตัวอักษร จิ้มตัวอักษรเลือก bubble เลือก bubble แล้วก็กดแถบ bubble เพื่อไล่หา bubble ที่เราชอบจิ้มให้ขึ้นแถบสีเขียว และก็จิ้มที่แอนิเมชันและไอในตัวแอนิเมชันไล่หาให้เจอคำว่าคาราโอเกะแล้วก็จิ้มเข้าไปที่คาราโอเกะระบบก็จะ run ให้ดู และจิ้มที่ตรวจสอบคาราโอเกะจิ้มที่ลอง play ดู เราก็จะได้เห็นระบบ เวลาระบบมันออกให้จิ้มที่แถบที่สีขาวเนาะแล้วก็ระบบก็จะ run ให้ดู เวลาระบบ run ให้ดูเราจิ้มแถบตัวอักษรแล้วเราก็จิ้มแถบตัวอักษรข้างล่าง เมื่อเราจิ้มตัวแถบอักษรข้างล่างเสร็จระบบมันจะหยุดให้ เราก็กดที่หน้าจอเพื่อย่อเพื่อขยาย เพื่อขยับให้อยู่ในจุดที่เราต้องการ ค่อยดูค่อยคิดค่อยทำแล้วก็จะเห็นว่าระบบอะมันไม่ดิ้นไปไหน มันมีข้อจำกัดอยู่